ขอถวายพระพรบุคคลผู้ควรแก่ทุตคุณมี10จำพวกเหล่านี้เลย10จำพวกยังไงอยู่ดีๆมา10จำพวก ควรแก่ทุตดง ก็ขอให้พลิกไปดูหน้า เลขแรกก็แล้วกันนะคือพูดถึงคน10จำพวกพวกนี้ก่อนใช่ไหม ไม่เห็นมีนะ แล้วมายังไงก็ไม่ทราบ นะทุตังก็ปัญหา แล้วทำไมถึงมี10จำพวกก็ไม่ทราบนะ และต้นฉบับภาษาบาลีก็มีอย่างนี้ตลอดซ้ำผมนึกว่าผมผิด ควรแก่ทุตแต่คุณมี10จำพวก ไม่มีนะ หาจะตายแล้วไม่เห็นเจอเลย
ต้องถามคนแต่งหนังสือค่ะคนเขียน
นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่มี ข้อความนั้นนี้ไม่น่าจะมีนะคือขอถวายพระพรบุคคลผู้ควรแต่ทุตคุณมี10จำพวกเหล่านี้เลย ท่านวงไว้แล้วก็ทำเป็นเครื่องหมายคำถาม ข้ามไปก่อนเลย ขอถวายพระพรพวกคฤหัสถ์ครองเรือนบริโภคกามเหล่าใดกระทำพระนิพพานอันเป็นบทที่สงบอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ พวกคฤหัสถ์เหล่านั้นล้วนแต่ว่าเคยทำการฝึกฝนเคยทำการสร้างภูมิในทิศองค์13ไว้หลายชาติก่อนหน้านี้ ตกลงว่า ใครก็ตามเป็นคฤหัสถ์ไม่ได้บวช ไม่ได้สมาทานธุดงค์ แต่เกิดบรรลุมรรคผลกระทำพระนิพพานได้แจ้งได้ ในอดีตชาติหนหลังเคยสั่งสมอบรมเรื่องธุดงค์มาแล้ว เป็นอย่างนี้ ไปค้นแล้วมันลืม ค้นเท่าไหร่เท่าไหร่เสียเวลาเปล่าไม่เจอ เพราะว่าเคยผ่านสายตามาว่า ฆราวาส ถ้าจะเป็นพระอริยบุคคลถึงชั้นพระอนาคามี ในอดีตชาติต้องสั่งสมธุดงค์ ไปกำหนดถึงพระอนาชั้นพระอนาคามีนั่นแหละ แต่ว่าในนี้ที่นี้ไม่พูดเลยชั้นไหนอะไรยังไง บุคคลเหล่านั้นเพราะได้ชำระความประพฤติและข้อปฏิบัติให้บริสุทธิ์ไว้ในชาติก่อนนั้นแล้วมาในชาติปัจจุบันนี้ เป็นพระคฤหัสถ์อยู่นั่นแหละ ก็กระทำพระนิพพานอันเป็นบทที่สงบอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ ตกลงนะใครก็ตาม ครองเพศฆราวาส เกิดเป็นพระอริยบุคคลได้ขึ้นมา ทั้งที่อยู่ครองเรือนบริโภคกาม เอาก็จริงๆแล้วเคยบวชและก็สมาทานธุดงค์ ในอดีตชาตินะครับ ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่านายขมังธนูผู้ฉลาด ในคราวเป็นศิษย์ ก็ได้ศึกษาในประเภทแห่งคันธนูวิธียกคันธนูวิธีจับสายธนูวิธีใช้กำมือจับคันธนู วิธีเลื่อนนิ้วมือวิธีวางเท้าวิธีจับลูกศรวิธีดึงลูกศรออกจากซองวิธีตั้งลูกศรวิธีเล็งเป้าวิธียิง โอ้เยอะแยะไปหมดนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็คว้าลูกศร เทียบคันธนูและยิงไปได้เลย ในการฝึกยิงเป้าหุ่นฟางรูปคน มูลสัตว์ลอมฟางกองดินแผ่นกระดานไว้ก่อนแล้วเทียวที่โรงฝึกยิงธนู พอได้ไปที่พระราชนิเวศยิงถวายพระราชาทรงชื่นชมการยิงที่แม่นยำแล้ว ก็ย่อมได้รับพระราชทานรางวัลประเสริฐคือรถช้างม้าทรัพย์เงินทองทาสหญิงทาสชายภริยาและบ้านอันเป็นของควรแก่พระราชาฉันใด คำว่าภริยา ที่ควรแก่พระราชานะ เป็นพระไปบอกว่าพระราชทานนางสนมไม่ใช่ ก็หมายถึงหญิงที่งามเลิศเสียเหลือเกิน น่าจะ ตกเป็นบาทบริจาริกาของพระราชาหมายถึงอย่างนั้นนะครับ ขอถวายพระพรพวกคฤหัสถ์ครองเรือนบริโภคกามเหล่าใดกระทำพระนิพพานอันเป็นบทที่สงบที่เป็นอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ พวกคฤหัสถ์เหล่านั้นล้วนแต่ว่าเคยทำการฝึกฝนเคยทำการสร้างภูมิ ธุดงค์13ไว้ในหลายชาติก่อนหน้านี้ บุคคลเหล่านั้นเพราะได้ชำระความประพฤติและข้อปฏิบัติให้บริสุทธิ์ไว้ในชาติก่อนนั้น แล้วมาในชาติปัจจุบันนี้เป็นคฤหัสถ์อยู่นั่นแหละก็กระทำพระนิพพานอันเป็นบทสงบ อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ฉันนั้นเหมือนกัน การฝึกฝนในธุดงค์นะครับอบรมในธุดงค์ไว้เหมือนการฝึกใน การใช้ธนูนั่นเอง การยิงธนูนั่นเอง ซึ่งก็ได้รับรางวัลคือมรรคผล ในชาติปัจจุบัน เช่นเดียวกับคนฝึกในการยิงธนูมาดีแล้วก็ได้รับรางวัลคือ จากพระราชามีทาสหญิงทาสชายเป็นต้นอย่างที่ว่า ขอถวายพระพรเว้นการซ่องเสพในทุตคุณทั้งหลายก่อนแล้วหามีการกระทำพระอรหัตผลให้แจ้งได้ในชาติเดียวเท่านั้นไม่ พอมาถึงตรงนี้ถึงได้ชัดว่าต้องถึงขั้นพระอรหันต์นะ เว้นการซ่องเสพทุตะคุณทั้งหลายก่อนแล้วหาได้มีการกระทำพระอรหัตผลให้แจ้งได้ในชาติเดียวเท่านั้นไม่พูดง่ายๆว่าใครจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ถึงชั้นพระอรหันต์ในชาติก่อน ต้องสั่งสม ด้านธุดงค์มาเป็นอย่างดี มาตรงนี้ ไม่ได้พูดถึงพระอริยบุคคลชั้น ต่ำกว่าอรหันต์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ระบุพูดแต่ว่าจะกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องสั่งสมในธุดงค์ มาตรงนี้ชัดขึ้นนะครับไม่ใช่เพราะว่าบอกว่าพระอรหัตผล พระโสดาก็ทำ อรหัตผลให้แจ้ง ทำพระนิพพานให้แจ้งพระสกทาคามีก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง พระอรหันต์ก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง มาทาวนี้ที่บอกว่า ทำพระอรหัตผลให้แจ้งหมายถึงทำพระนิพพานให้แจ้งนั่นเอง แต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จะเป็นได้ถึงขั้นนี้ต้องสั่งสม ในธุดงค์มาดีแล้วแต่ชาติก่อนก่อน อย่างนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ฉบับของไทยมีอย่างนี้ว่า ยังมีอย่างนี้ว่าคฤหัสถ์ผู้เว้นการซ่องเสพทุตคุณ ใช้ความเพียรอย่างสูงสุดใช้ข้อปฏิบัติอย่างสูงสุดใช้อาจาระความประพฤติชอบเห็นปานนั้นจึงจะมีการทำโสดาปัตติผลให้แจ้งได้ คฤหัสถ์นะ ถ้าหากว่าเว้นการซ่องเสพทุตคุณ ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันได้นะ แต่ว่าต้องใช้ความเพียรกันเหลือเกิน ก็ปฏิบัตินั้นก็ต้องเคร่งครัดอย่างเหลือเกินสำรวมในศีล อย่างเหลือเกินในความว่าเห็นปานนั้นก็คือว่าแหมยากลำบากเห็นปานนั้น นั่นแหละถึงจะสำเร็จเป็นพระโสดาบันกันได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้เคยซ่องเสพธุดงค์มาก่อน เวลาอยู่ในเพศฆราวาส ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ต้องใช้ความเพียรนักก็ได้ก็สำเร็จนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ฉบับของไทยน่าฟังนะ ของพม่าไม่มีตรงนี้ไอ้ที่แปลทั้งหมดมันฉบับของพม่าเขา แต่เทียบของไทยเสมอ ว่ามันมีแปลกมีผิดอะไรกันที่ตรงไหนบ้างตรงนี้ไม่มีของไทยมี เพราะฉะนั้น ท่านที่ สำเร็จเป็นพระโสดาบันว่างั้นก็แล้วกันในเพศฆราวาส มีอาจารย์คนเดียวกัน เรียนกัลยาณมิตรคนเดียวกัน มีความเข้าอกเข้าใจในธรรมที่ กัลยาณมิตรแนะนำเหมือนเหมือนกัน คนหนึ่งใช้ความภาคเพียรแสนสาหัส จึงจะสำเร็จเป็นพระโสดาบันได้ อีกคนหนึ่งแหมสบายสบายก็ <laughs> เป็นพระโสดาบันได้ ก็แสดงว่าท่านที่ นะอยู่เหมือนไม่ต้องปฏิบัติใช้ความเพียรมากทำนองว่าสบายสบายอย่างที่ว่า ในชาติก่อนท่านบำเพ็ญธุดงค์มาเยอะ ใจของท่านจึงน้อมไปในอันที่จะตรัสรู้ธรรมได้โดยง่าย พูดง่ายๆว่าธุดงค์เป็นธรรมเครื่องฝึกบุรุษให้มีใจน้อมไปหาพระนิพพาน อีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ได้ฝึกฝนไม่ในเรื่องธุดงค์เพราะฉะนั้นแม้ท่านปฏิบัติได้ถูกต้องจะสำเร็จก็ต้องใช้ความเพียรมาก ใช้ความอุตสาหะมาก เป็นพิเศษนี่เป็นอย่างนี้ ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าหมอผ่าตัด ได้ใช้ทรัพย์จ้างอาจารย์หรืออาศัยข้อวัตรปฏิบัติทำอาจารย์ให้ยินดีสอนวิธีจับมีดผ่าตัดวิธีผ่าตัดวิธีกรีดน่าเสียวไส้จริงไอ้ตรงกรีดนะ วิธีเซาะวิธีคัดเอาสิ่งที่ทิ่มแทงอยู่ออกมา พูดง่ายๆว่า ถูกก็เอาหอกทิ่มแทงแล้วหักคาอยู่ภายในอย่างนี้นะครับ ก็ต้องผ่าเอา ให้ปลายหอกนั้นออกมา ทำให้มันออกมาได้แล้วคราวนี้ก็ต้องมีการล้างแผลก็ต้องรู้จักวิธีล้างแผล วิธีทายาวิธีทำให้อาเจียนทำไมต้องให้อาเจียนด้วยก็ไม่ทราบนะ วิธีทำให้ขับถ่ายวิธีทำให้พักฟื้นทำการศึกษาไว้ในวิชาทั้งหลายสร้างความชำนาญไว้ เป็นหมอมีฝีมือแล้วก็ย่อมเข้าไปบำบัดให้คนไข้หายป่วยได้ฉันใดอย่างนี้ต้องสั่งสมมาก่อนว่างั้นเถอะ จึงไปรักษาคนไข้ก็ได้ ข้อนี้ฉันใด ขอถวายพระพรพวกคฤหัสถ์ครองเรือนบริโภคกามเหล่าใดกระทำพระนิพพานอันเป็นบทที่สงบอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ พวกคฤหัสถ์เหล่านั้นล้วนแต่ว่าเคยทำการฝึกฝนเคยทำการสร้างภูมิธุดงค์13ไว้ในหลายชาติก่อนหน้านี้ บุคคลเหล่านั้นเพราะได้ชำระความประพฤติและก็ปฏิบัติให้บริสุทธิ์ไว้ในชาติก่อนนั้นแล้วมาในชาติปัจจุบันนี้เป็นคฤหัสถ์อยู่นั่นเอง ก็กระทำพระนิพพานอันเป็นบทที่สงบอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้แจ้งได้ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นอย่างนี้ ทีนี้ทำไงดีถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ เอาละ ชาตินี้ เราเจียมตัวว่าคงจะไม่ได้เป็นพระโสดาบันกับเขาหรอก แต่ว่าชาติต่อไปอ่ะ ถ้าจะเป็นได้ท่านบอกว่าต้องสั่งสมในธุดงค์ แล้วเราก็ควรจะถือธุดงค์กันบ้าง ตามสมควรแก่เพศฆราวาสฆราวาสก็ถือธุดงค์ได้นะใครบอกก็ไม่ได้ในวิสุทธิมรรคก็เปิดโอกาสไว้เร็ว อย่าง บริโภคในภาชนะเดียวนะนี่ถือธุดงค์นะครับ น่ากลัวผมได้นะข้อนี้ แต่ว่ามันเลิกทำได้หนหลังอะ เพราะผมอย่างนี้เสมอนะครับ แม่ค้า เอาข้าวจาน ราดแกงเขียวหวานโปะไข่พะโล้ไปนะแล้วก็กินอยู่แค่นี้ นะซ้ำๆจำเจจนแม่ค้าบอกคุณไม่คิดจะเปลี่ยนมันแต่บ้างอย่างอื่นก็อร่อยนะ ว่างั้นไอ้ไข่พะโล้กับแกงเขียวหวานแหมมันไปกันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยดีแท้ พูดแล้วยังน้ำลายสอ <laughs> กินอย่างนี้แหละเป็นประจำนะภาชนะเดียวนะจานเดียวอิ่ม ก็เป็นอันว่าถือธุดงค์เลยสิอย่างนี้ใช่ไหม ข้อ บริโภคในภาชนะเดียวก็เรียกว่าปัตตะบิณฑิกังคะ ฉัน แต่ก้อนข้าวภายในบาตร พูดง่ายๆรวมอยู่ในบาตรเดียว ไม่มีภาชนะ ใบที่สองที่สามอะไร ทำไมถึงว่าไม่ใช่ล่ะครับ ไม่ใช่
ไม่ได้สมาทาน
ไม่เราไม่ได้สมาทาน ไม่ได้คิดที่เห็นความประเสริฐ ของการ บริโภคในภาชนะเดียวคนถือธุดงค์ต้องรู้นะครับเพราะธุดงค์เนี่ย บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาอย่างเดียว ต้องรู้ว่าธุดงค์เนี่ยสมาข้อนี้สมาทานทำไม ได้ประโยชน์อะไร โทษของการที่ใช้ภาชนะหลายอย่างนะมันคืออะไร คุณของการใช้ภาชนะแต่อย่างเดียวใบเดียวมันคืออะไรต้องรู้แล้วค่อยทำไม่งั้น พวกขอทานกยาจกเห็นใจนะมีแต่กะลาใบเดียวแล้วแต่ใครใส่อาหารอะไรเขาก็กินอยู่แค่นั้นไอ้นี่ก็ถือธุดงค์ <laughs> ถือนานด้วย <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นอีก อย่าพูดดีกว่านะ <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องทำอย่างเห็นคุณเห็นโทษของการที่ไม่ทำอย่างนั้นไปทำอีกอย่าง อย่างนี้นะครับ ถึงจะนับว่าเป็นธุดงค์ได้ ไม่ใช่ขี้เกียจนะครับให้มันเสร็จเร็วๆกินให้มันแล้วไปหรือว่า แค่นี้ก็อร่อยเอาแค่นี้ก็พอ นะก็มันก็เป็นธรรมดาอยู่เองมันไม่จำต้องใช้ภาชนะมากมายหลายอย่าง ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าเพราะไม่รดน้ำพืชทั้งหลายก็หาความงอกงามไม่ได้ฉันใดบุคคลผู้ไม่หมดจดด้วยทุตคุณทั้งหลายก็หาการตรัสรู้ธรรมไม่ได้ฉันนั้น คือเป็นอย่างนี้นะไอ้ข้อปฏิบัตินั่นนะครับ ต้องหมดจดจากตัณหาและทิฏฐิ เวลา เราเข้ากรรมฐาน ก็มีแต่ปฏิปทาที่เป็นเครื่องป้องกันตัณหา บ้างทิฏฐิบ้างในวาระนั้นๆ ใจของเราจะน้อมไปในด้วยดีในอันที่จะกันตัณหาได้ในกันทิฏฐิได้ อย่างหนึ่งที่อนุเคราะห์เหลือเกินก็คือธุดงค์ ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสมาทานธุดงค์ เรื่องพวกนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องพูดกันมากว่าต้องทำใจอย่างนี้นะตัณหาจึงไม่เข้าทำใจอย่างนี้นะทิฏฐิจึงไม่เข้าใจท่านพร้อมอยู่แล้ว ไอ้เรื่องกันตัณหาและทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องยากลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่เสพทุตะคุณมาบ้างในชาติหนก่อนหนหลัง ปฏิปทาที่เราปรารภจึงลำบาก ยังมีตัณหายังมีทิฏฐิเกลือกกลั้วอยู่ในวาระนั้นๆอยู่นั่นเอง ทั้งที่ฟังทำดีเข้าอกเข้าใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหมดโอกาสซะเลย ต้องใช้อุตสาหะวิริยะมากก็เท่านั้นเอง คอยฟังธรรมมากคอยสำเนียกคำของอาจารย์มากสังเกตสังกาศึกษามาก จึงจะเจอความบริสุทธิ์จากตัณหาและทิฏฐิได้ พอเจอแล้วสังเกตไว้ก็เอาเป็น บทเรียนสำเนียกในคราวต่อๆไปอีก มันก็พอได้ละท่านถึงได้บอกว่าต้องใช้ความเพียรมากไง ถ้าไม่เสพทุตคุณ ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าสัตว์ทั้งหลายที่ไม่ได้ทำกุศลไว้อันนี้ก็เป็นอุปมาอีกนะครับ มิได้ทำกัลยาณธรรมไว้ คือทำที่ดีงามก็เป็น คำไวยพจน์ของคำว่ากุศลนั่นแหละ ย่อมหาการไปสู่สุคติมิได้ฉันใดไม่ทำบุญไม่สั่งสมกัลยาณธรรมและจะไปสู่สุคติได้ไฉน ข้อนี้ฉันใดขอถวายพระพรบุคคลผู้ไม่หมดจดด้วยทุตคุณทั้งหลายก็ย่อมหาการตรัสรู้ธรรมไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับแผ่นดิน ด้วยสภาวะที่เป็นที่ตั้งแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ วิสุทธิในที่นี้หมายถึง ปฏิปทาที่บริสุทธิ์ อันเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานในที่สุดมีศีลวิสุทธิเป็นต้นก็ได้ หรือเป็นชื่อของพระนิพพานนั่นแหละก็ได้นะ ขอถวายพระพร ทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับน้ำ ด้วยสภาวะที่เป็นเครื่องชำระล้างมลทินคือกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ อย่างน้ำเอาไว้ใช้สำหรับล้าง กำจัดสิ่งสกปรก ออกไปได้ฉันใดนะครับทุตคุณนะก็เป็นเครื่องชำระล้าง มลทินคือสังกิเลสทั้งหลายทั้งปวงฉันนั้น ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับไฟด้วยสภาวะที่เผาผลาญป่ารกคือกิเลสทั้งปวงแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ อย่างไฟป่านะครับ เกิดขึ้นมาก็เผาป่าที่รกชัด ทำให้เป็นที่โล่งเตียนไปหมดข้อนี้ฉันใดทุตคุณเกิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับไฟป่า เผา ที่รกชัดคือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้มอดไหม้ไปฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับลมด้วยสภาวะที่พัดเอาขี้ฝุ่นอันเป็นมลทินคือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงไปเสียแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ ลมพัดขี้ฝุ่น ไปฉันใดทุตคุณก็ เหมือนลมพัดเอาขี้ฝุ่นคือมลทินอันได้แก่กิเลสทั้งปวงไปฉันนั้น ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับยา ด้วยสภาวะที่สงบความป่วยไข้คือกิเลสทั้งปวงแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ ความป่วยไข้คือกิเลสทุตคุณเปรียบเหมือนยานะสยบความป่วยไข้คือกิเลสเหล่านั้น ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณเทียบเสมอกับยาอมตะ ด้วยสภาวะที่ทำกิเลสทั้งปวงให้พินาศไปแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการ วิสุทธิ ยาอมตะก็คือยาที่ไป สร้างให้สำเร็จอมตะ เพราะว่า บำเพ็ญทุตคุณแล้วนะครับเท่ากับยาได้อมตะเกี่ยวกับผู้นี้จะบรรลุอมตะธรรมคือพระนิพพาน ในการต่อไป ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับไรนาด้วยสภาวะที่เป็นสถานที่เพาะปลูกคุณแห่งความเป็นสมณะทั้งปวงแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ ถ้าหากว่าได้สมาทานธุดงค์นะครับพระภิกษุนะ คุณแห่งความเป็นสมณะของท่านเจริญงอกงามจะนักหนา ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ประพฤติขูดเกลากิเลส นะสมถะวิปัสสนาอะไรอะไรก็ดูเหมือนจะ เรียกร้องเอามาได้ทั้งนั้น ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับแก้วสารพันนึก แก้วสารพันนึกเป็นแก้วมณีของพระราชานั่นเอง ด้วยสภาวะที่มอบแต่สมบัติประเสริฐที่น่าปรารถนาที่น่าต้องการแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ สมบัติที่ประเสริฐก็พวกสมาบัติต่างๆ ฌานสมาบัติบ้างผลสมาบัติบ้าง ถ้าหากว่าสมาทานทุตคุณแล้วก็มีหวังว่าได้สมาบัติเหล่านี้ ด้วยการที่ใช้ทุตคุณบรรลุฌานบรรลุมรรคผล แล้วก็อันเป็นเหตุนำมาซึ่งสมาบัตินั้นๆ อีกที ขอถวายพระพรทุตคุณเป็นคุณที่เทียบเสมอกับเรือ ด้วยสภาวะที่แล่นไปสู่ฝั่งแห่งทะเลคือสงสารแห่งบุคคลทั้งหลายผู้ต้องการวิสุทธิ ไม่ควรจะอ่านไปทั้งหมดนะเป็นเพียงอุปมาเทียบเห็นว่าทุตคุณในประเสริฐอย่างเยี่ยงยี่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปได้เลยนะครับ พอดีก็อ่านเองได้นะ ไปที่หน้า285ไปเลย มาสรุปตรงนี้ว่าขอถวายพระพรทุตคุณมีที่ ผู้คุณที่มีอุปการะมากมายแห่งบุคคลผู้ต้องการวิสุทธิตามประการดังกล่าวมาแล้วนี้ เป็นเหตุบรรเทาความทุรนทุรายเร่าร้อนทั้งปวงเป็นเหตุบรรเทาอารติ อารติคือความไม่ยินดีในอธิกุศล ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้คือว่า สำหรับคนที่ไม่ถือธุดงค์ ยินดีในอธิกุศลคือสมถะ หรือวิปัสสนาก็มีไม่ยินดีก็มี แต่คนที่ถือธุดงค์มีแต่ยินดีอย่างเดียว เพราะว่า ความมักน้อยสันโดษที่สำเร็จจากการถือธุดงค์มันทำให้ใจน้อมไปหาสมถะและวิปัสสนา เป็นเหตุบรรเทาภัย ภายในอบายบ้างภายใน สังสารวัฏมีชาติความเกิดบ้างเป็นเหตุบรรเทาภพ ภพทั้งหลายมีอันสิ้นสุดไปก็เพราะอาศัยธุดงค์ได้เป็นเหตุบรรเทากิเลสเป็นดุจเสา กิเลสเป็นดุจเสาก็เกี่ยวกับว่าเป็นหลักปัก ไว้สำหรับผูกสัตว์ให้ติดอยู่ กิเลสมันเหมือนเสาที่ ปักลงแน่นในแผ่นดินจริงๆนะเอาเป็นอย่างนั้น ไอ้ที่เราไปไหนไม่ได้ ก็เกี่ยวกับว่ามันมี เราถูกผูกติดอยู่กับเสานั่นเอง นะเสาคือกิเลสอย่าไปโทษอะไรอย่างอื่น เป็นเหตุบรรเทามลทิน เครื่องมัวหมองจิตก็ได้แก่ราคะโทสะโมหะเป็นเหตุบรรเทาโศกเป็นเหตุบรรเทาทุกข์เป็นเหตุบรรเทาราคะ เป็นเหตุบรรเทาโทสะเป็นเหตุบรรเทาโมหะ เป็นเหตุบรรเทามานะเป็นเหตุบรรเทาทิฏฐิ เป็นเหตุบรรเทาอกุศลธรรมทั้งปวงเป็นเหตุนำมาซึ่งยศ เป็นเหตุนำมาซึ่งประโยชน์เป็นเหตุนำมาซึ่งสุขเป็นเหตุนำมาซึ่งความผาสุก เป็นเหตุสร้างปีติเป็นเหตุสร้างความเกษมจากโยคะคือปลอดภัยจากกิเลสเครื่อง ผูกสัตว์ติดอยู่กับทุกข์ไม่มีโทษมีวิบากเป็นสุขน่าปรารถนาเป็นที่รวมแห่งคุณ คือเป็นที่ประชุมแห่งคุณหลายอย่าง เป็นกองแห่งคุณมีคุณอันใครๆไม่อาจวัดได้ไม่อาจนับได้ไม่อาจประมาณได้ประเสริฐยอดเยี่ยมเป็นเลิศ ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าคนทั้งหลายเสพโภชนะก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นเหตุอุปถัมภ์กาย เสพยาก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นเหตุช่วยบำบัดอาการป่วยไข้ เสพมิตรก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นผู้มีอุปการะนะคือมิตรจะเป็นผู้มีอุปการะต่อมิตรด้วยกัน เสพในที่นี้ก็คือใช้สอย เรือก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นเครื่องข้ามหมายความว่าข้ามจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้น เสพพวงดอกไม้ของหอมก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นสิ่งมีกลิ่นหอม ต้องการของหอมก็ต้องไปหาที่ดอกไม้ ของหอมทั้งหลาย เสพอาศัยสถานที่ป้องกันสิ่งน่ากลัวก็โดยเกี่ยวกับว่าจะเป็นที่ปลอดภัย เสพคือใช้สอยแผ่นดินก็โดยเกี่ยวกับจะเป็นที่ตั้งอาศัยให้ได้ทำการงานทั้งหลายต่างๆเป็นต้น เสพคบหาอาจารย์ก็โดยเกี่ยวกับว่าจะได้รู้วิชาศิลปะ เสพคือคบหาพระราชาก็โดยเกี่ยวกับว่าจะได้ยศนี่พระราชาจะประทานยศเสพใช้สอยแก้วมณี ก็โดยเกี่ยวกับว่าเป็นสิ่งมอบแต่ของที่ต้องการฉันใด ขอถวายพระพรพระอริยเจ้าทั้งหลายเสพทุตคุณก็โดยเกี่ยว